ก็
ขอบคุณท่านนายกด้วยลูกขยับใกล้ๆลูกขยับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีใจ
สวัสดีขอบคุณท่านนายกด้วยลูกกราบด้วย
เก่งมาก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 ลูก เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาใหม่เที่ยวหน้าเอาใหม่
เราต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้การสนับสนุน
ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรก็บอกกันแล้วกันนะ มีอะไรไหม
ขอบคุณท่านนายก
ได้ได้จ้า
มอบนโยบายด้านการต่อไป
เอาไม่เป็นไรก็อยากจะทำอะไรเหลืออะไรก็บอกแล้วกันเนาะ ได้เลย เอาไว้ก็คงจะต้องมาดูเรื่องอาจจะซื้อรถสักคันเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้พวกไปแข่งกีฬาพวกแข่งวิชาการอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยมเลยเดี๋ยวขอบคุณท่านนายก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้ดูเรื่องรถ
เล่นกันนะ
แต่มันจะไกลไปหน่อย
เดี๋ยวไปรอบต่อไปเนาะ
เอาไว้ใกล้ๆที่ชลบุรีเรา